D-Max เข้าใหม่พี่พี่ดูเลขไมล์ เจ็ดพันสี่ร้อยหก กิโลครับ วันนี้อยู่กับ X Series X Series สีขาวมุกนะครับนะราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พี่ได้ขับ X Series หล่อๆเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน รถปี สองพันยี่สิบ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะพี่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเน็ตออโต้คาร์นะครับ อยู่กันที่ เอส พี เซ็นเตอร์คาร์ขงเบ้งนะครับ สาขาสองนะครับ วันนี้ผมจัด X Series ให้เนาะเป็น สี่ ประตูนะครับ เกียร์ manual หก speed เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน พี่ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อสุดสีขาวตัว X นะครับ X Series สี่ ประตูสีขาวนะครับนะก็ก่อนอยู่สงกรานต์นะครับจัดรถสวยๆให้ หนึ่ง คันนะครับ ตัวนี้คือ X Series สีขาวเดิมๆเลยพี่ไมล์ เจ็ดพัน นะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ สองแสน นะครับ ราคาค่าตัววันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าหกเก้า พี่โคตรถูกผมบอกเลยไมล์แค่ เจ็ดพัน นะพี่หาไม่ได้แล้วพี่ดูความหล่อนะคันนี้จัดล้อเวลไปนะครับสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งรอบคันตรงรุ่น X Series ครับพี่รถสีขาวมุก รถสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดเต็มโปรเจคเตอร์พร้อม daytime นะครับ แล้วก็พี่ดูนะ โคมใหม่มากนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง X Series เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่แต่งมาจากโรงงานนะครับ มันจะเป็นชุดแต่ง body part ต่างๆเนี่ยมาจากโรงงานหมดเลยนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสีแดงเนาะนะครับ แล้วก็คาดฝากระโปรงนะครับ อ่ะลืมให้ดูเนาะคาดฝากระโปรงมันจะเป็นตัว X มันจะเป็นตัว X แบบนี้ มันจะเป็นตัว X แบบนี้นะครับ รถสวยๆ พี่คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Dmax X Series พี่ดูความหล่อ ความหล่อไม่เป็นรองแน่นอน X Series ถือว่าเป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่คนไทยชอบมาก แล้วเรามีให้เลือกทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ตัวสูงของเราอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สีดำคันนั้นไมล์ หมื่นหกพัน แต่คันเนี้ยไมล์ เจ็ดพัน นะครับ ไมล์ เจ็ดพัน ป้ายแดงมือเดียวโคตรสวยผมบอกเลยนะครับ ล้อแม็กเนี่ยน่าจะได้เป็นของเวลเนาะเนี่ยมันจะเขียนว่าเวลนะ มันเขียนว่าอะไรเนี่ยเวล forget ล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ถ้าจำไม่เอาล้อขอบ สิบแปด นะครับ ล้อแม็กไม่บุบไม่เบียดนะครับ ล้อแม็กเวลเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มาดีนะครับ ออฟมันจะลึกนิดนึง ถ้าด้านหน้าเนี่ยออฟอยู่ประมาณ สอง นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตคือช่วงนี้นะครับ อันนี้นิ้วหนึ่ง อันนี้นิ้วหนึ่งนะครับ สองนิ้วมันเป็น สอง ชั้นนะครับ ถ้าด้านหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ นะโลโก้ตัว X นะครับที่แก้มข้างนะครับ ถ้าเป็นตัวสูงมันก็จะเป็นโลโก้ Highlander แต่ถ้ารุ่นที่เป็น X Series เนี่ยโลโก้มันเป็นตัว X หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะครับ คือ body design สวยมากนะครับ มันมีสเกิร์ตมารอบคันนะเป็นรถกระบะรุ่นเดียวที่แต่งหล่อออกมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ สเกิร์ตมารอบคันยันด้านหลัง ไฟท้ายเนี่ยเขาใช้ของตัว แอล ดี เอ มาใส่นะครับเขาใช้ของตัว แอล ดี เอ มาใส่นะครับ ไฟมันจะเป็นไฟนูนนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหลังก็มีให้ครบที่ X Series นะครับ คือกันชนท้ายหล่อมากนะครับ มันเป็นตัวเหมือน pure carbon สลับสีแดง นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนเป็น pure carbon สลับสีแดง รถคันนี้เดี๋ยวป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series พี่นะ X Series เหมือนที่ผมบอกพวกตัวมือเปิดนะครับ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลย ถ้ารถสีดำมือเปิดมันก็เป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นพวก Stealth หรืออะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีเทา นะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ โครงสร้างด้านท้ายนะครับ เดิมสนิท นะครับ เหมือนที่ผมเคยแจ้งว่าพวกเม็ดอาร์ครอยย้ำต่างๆพี่ดูได้เลย นะครับ สวยกริปเนียนกริปเหมือนเดิม ไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลพี่ใครสนใจนะครับโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ Isuzu Dmax X Series พี่ป้ายแดงมือเดียวไมล์ เจ็ดพัน ไมล์ เจ็ดพัน กิโลพี่โอ้โหหาไม่ได้แล้วนะ ได้สี่ประตูนะครับ ได้รถ ต้องบอกว่าเป็นทรงที่น่าใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ มีจอมีกล้องนะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี อะไรได้ต่างๆ ครบถ้วน นะครับล้อหลังต่างๆเนี่ย พวกอันนี้เราพ่นกันสนิมให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวแม็กที่มันเป็นขี้เกลือตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ เราเก็บให้ใหม่นะครับ ตัวนี้รถเราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่า standard ท่อไม่ทำทุกอย่างเดิมหมด ท่อไม่ทำทุกอย่างเดิมหมด นะครับ ประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดสีแดง นะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็น two-tone นะดำแดง ดำแดงเป็น two-tone นะครับ นะเบาะสวยกริบเลยนะครับ ส่วนเบาะตัวด้านหน้านะครับ เขาจะปักโลโก้ที่เป็น X Series มา เขาจะปักโลโก้ที่เป็น X Series มานะครับ เผื่อใคร คือถ้าเป็นตัวสูงนะครับ ตัวเบาะมันจะได้เบาะหนังเนาะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยมันจะได้เบาะผ้านะครับ แล้วก็ตรงหัวหมอนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะปักโลโก้ X Series มาแบบนี้ นะครับเนี่ยเขาจะปักเป็นโลโก้ X Series มานะครับคันนี้พี่ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลพี่ เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลเดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจให้ดูกันผมเอากุญแจมาด้วยนะรอบนี้ไม่ลืมแล้ว นะครับอ่ะนี่ เลขไมล์ นะครับรถสวยมากนะครับไมล์ เจ็ดพันสี่ร้อย หก กิโลพี่ Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series เกียร์ manual หก speed นะครับ Air Manual นะครับ เกียร์ manual หก speed คือรถนะมันน่าใช้งานมาก นะครับ คือไมล์ก็น้อยนะรถของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้นะครับ ว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตีลังกากลับสีแน่นอน สีขาวสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ โทรเข้ามาได้เลยพี่ ผมบอกเลยว่ารถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ อยู่เสรีไทยหกสิบสี่ นะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยเดิมหมด ฝากระโปรงฝากระโปรงนี่เดิมหมด นะครับเบสอาร์คเดิมครบ นะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส ครบ ตัวนี้รถเดิมหมดเลย นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว catalytic อะไรต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งตัวเทอร์โบโครงหน้าโครงหลังนี่ยังมี paint mark อยู่เลย paint mark คือจุดแต้มสีนะครับ จากโรงงานนะ มันเป็น mark ที่เขา ตั้งไว้ นะครับ แล้วก็เนี่ยน็อตแก้มข้างไม่มีขยับ น็อตแก้มข้างไม่มีขยับ นะครับคานนงคันหน้าน็อตใสๆเลยพี่กิ๊กกิ๊กเลยเนี่ย กิ๊กกิ๊กเลย นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม พี่กับ Isuzu Dmax นะครับ X Series หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุก รถสวยเดิมบางโรงงานนะครับ พี่รีบโทรเข้ามานะ คันนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริง ไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลเอง